แม่กันจะฮึดตัวเด็ดตัว เดินเข้ามาใกล้จะได้หันกล้อง พอละพอละกัน ไปเดินเข้าไป แม่กินเด็ด
เหม็น รถอย่างแบบนี้ กวนแล้ว ใครจะต้นโดนเนี่ยจะอื้อแม่ดมเลย เหม็นเหม็น
ปิดก่อน
เหม็นเหม็น
สวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ พวกเราจะทำอะไรนะ
วันนี้จะตำองุ่นอยากกินตำองุ่น
ใช่ค่ะพวกตอนนี้
น้องเกลโชว์องุ่นหน่อยนี่นะคะองุ่น
ใช่
ไปเก็บมา
พวกเราก็จะแกะออกนะคะ
จะแกะเป็นเม็ดออกจะเป็นเม็ดเม็ดไป
ใช่
เราจะแกะใส่ใส่ถ้วย
แม่หนูก็จะช่วยบางทีมันหล่นนะคะพุ่มเต็มนะคะใช่ไหม
อืมจะไปแกะมันออกได้กะวางไว้ฮะน่ะแล้วก็มาแกะอยู่นี่จะไปแกะออกเนี่ย อ่ะ เป็นพวงอ่ะ
โอเค โอ้ยมันชอบติด
อยากกินตำองุ่นมาขี้บ่ออกกินตำองุ่น
ก็มาเอาน้อยเด้อ
อืม
อย่างโทษโทษกะ เดี๋ยวเต็มยัง นี่ค่ะเต็มเลย ว้าว เต็มถึงใกล้จะเต็มเลยนะคะ ใกล้ ถึงจะฟูค่ะ เต็มอะค่ะ แบบ จะ ฟูถึงกินไม่หมดนะคะถ้าแบบนี้แม่หนูคงขี้แตก แม่หนูไม่ไหวแน่เลย แสบสาดึง
มาจ้ะ มากินตำองุ่นกันเปรี้ยวปลายอยากกินตำองุ่น ดู องุ่นจากต้นเด็ดมาจากคนนี้กับมือ ตำไส้ปลาห้าอืม ส้มปาก อืม มาจ้ะ มากินกัน ว้าว อืม ส้ม ส้มเหมือน มะยม ส้ม <laughs> ตาแตก อยากกิน อยากกินแต่
เดี๋ยวขอดูน้องนะใส่นะ
ส้ม
Oh my goodness มันเผ็ดขนาดเนี้ยเนี่ย
มันไม่ได้เผ็ดมันส้ม
ส้มเผ็ดเนี่ยใส่พริกเยอะตาย
ส้มตับบิด
ก็ว่าแล้วมันคิดแตกแน่เก็บหมดแล้วเนี่ย
ว่าไปเลยกำลังกินนี่
ไม่เหลืออยู่เลย
อืม
ว่าแล้ว ไม่เยอะมากเด้อฮะ หนูว่าเอามันเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะคะ ดูสิว่าแล้วเผ็ด
ถามว่ากินหมดไหม กินมาหมดค่ะ ส้ม
หนูว่าแม่คงกินหมดเกลี้ยงเลย
น้ำลายไหลหาย อืม
หืมอยากกินพองตัวเพชร
จิ้มเม็ดหนึ่งก็ได้ดอก จูบเพื่ออ่ะ
มันจะ อ้ายน้ำลาย
ก็แม่กับลูกเป็นเหรอจูบเพื่อ กว่าโควิดกะ อยู่ด้วยกันหนึ่งวันจูบปากหนึ่งวัน
หัวใจตัวฮัดจุกคงมีฮวิตแหละ
อืม
ตอนนี้ก็มีโรคระบาดติดใจนักกว่าอีก
อืม มาใกล้กินน้ำ กว่าอีแตก
แต่ว่าแค่ แค่นี้ก็เออแตกแล้ว
อืมมานั่งดีๆ
เดี๋ยวไปเล่นแท็บเล็ตต่อสิ
อืม มันสะใจ อืม
เอาละปิดละ
ส้มส้ม
ถ้าทุกคนอยากกินแน่
ส้มเหมือนมะยม ประมาณนั้นเลย องุ่นดิบ
ถ้าแม่จะเก็บชิมอันหนึ่งแม่ต้องเอาไปล่างอันหนึ่ง อยากกินนะ เผ็ด
ไปเก็บที่เก้ามากินไปสักเม็ดหนึ่งจะได้หัวมันส้ม
มันส้มเดี๋ยวเคยกินแล้ว
อืม มันก็จะน่าหน่อยถ้าตัวไปกินพริกอันนี้มันเผ็ด
อ่ะอ่ะเก็บเก็บหนึ่งอันโซ
ตอนนี้คือ
เปลี่ยน แม่
เริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ
แม่ก็โชว์เปลี่ยนเปลี่ยนไว้ก็กินได้นะโอเคก็เก็บไปเก็บอันหนึ่งลูกง่ายๆ
อืม เพราะว่า มันส้มจริงๆ กว่าอีแตก แต่ตอนตะกี้อยากคืออยากกินก็เลยไปเก็บมากินคือมันเปรี้ยวปากเนาะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะ อันที่ตำแล้วอ่ะ มันได้อยู่เพราะว่าน้ำ พริกน้ำขิงน้ำเกลือน้ำอะไรเงี้ยมันเข้าเนาะ แต่ที่มันเป็นกลมๆนะโอ้ส้ม อย่าแตก อืม ส้มค่ะ ส้มเน็ตเน็ตสารเน็ต จะพอแล้วจ้ะ ไม่ไหวจ้ะ เดี๋ยวลูกสาวสาวจะเก็บมาให้กินนะจ๊ะ ตอนนี้คืออีแม่พอแล้วจ้ะแม่ไม่ไหวจ้ะ
ได้แล้วนะคะลูกหนึ่ง ลูกใหญ่อะ ลูกใหญ่
จิ้มหน่อย
เปรี้ยว
เก็บมาจากต้น
ใช่อันนี้แก่นะคะนี่แก่
นี่มันมันมันเริ่มแก่แล้วมันจะสุกแล้วมันโตแล้ว
อือฮึ
หน่วยใหญ่
มันจะอร่อยอยู่เหรอ
จิ้มสิ แต่มันก็ส้ม
อ๋อถ้าส้มมาเป็นยัง
ขนาดมันสุกมันยังส้ม มันเป็นองุ่นทำไวน์ มันก็เลยส้ม
เออ เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย
ลูกสาวไปละ พอแล้วคลิปนี้ ไม่ไหวละส้มกินไม่ได้ กินได้แค่นี้จ้ะ กินพอหายอยาก
บายบาย บายบายหนูขอโทษนะคะที่หนูกินไม่ได้เปรี้ยวมากเลยค่ะ
อืม ไปแล้วจ้ะ มันเปรี้ยวมากจริงตอนนี้เหงื่อแตก
บายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้ะ
ลูกใหญ่เปรี้ยวมากเลยค่ะว่างแก่
ระวังขี้แตกเดี๋ยวขี้ตัวขี้แตกอยู่ไม่ใช่
อ้ำปัจจัยเกียวไม่ได้กินเกียวคายออก
อืม
มันส้มมากเลย
ตัวยิ่งขี้แตกขี้แตกง่ายอยู่ กินจะนี่สบาย
แต่ว่ากูกินได้เยอะคงขี้แตกเยอะเนาะ เดี๋ยวจะกดไม่ขี้แตก
พอแล้วจ้ะ ส้ม
ส่งมา
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ